วันนี้วันเสาร์มาตลาดนัดพี่น้อง เห็นว่าตลาดนัด <laughs> เห็นนิ้วไข่ <laughs> ตลาดนัด ตลาดนัดพี่น้องเมืองตลาดนัด ตลาดนัดวันเสาร์เมืองไก่บ้านพี่น้อง มีการห่อห่อ <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้เขาขายอันนั่นพี่น้อง ขายหน้ากาก หน้ากาก <laughs> หน้ากาก <laughs> เนมัส เป็นจังซี่พี่น้อง อันนี้คือตลาดนัด ไอ้มองนี่มองโซนเอ่อโซนขายของข้างนอก งามบ่กระเป๋า สวยไหมคะกระเป๋า โอ้ย อันนี้คือตาหักใส่กระเป๋า คนหลายหลายพี่น้องอากาศกะหนาวหนาวอืม สวยดี สวยดีแต่ข่อยพายอันเก่า <laughs> มันสิสิเห็นหน้าคน เนี่ย คือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเมืองขายของเห็นบ่คือบ้าน คือบ้านเฮาเลย เอามาให้เบิ่งโซนหม่องขายของ อัน อันนี้ของมาจากบ้านเฮามาเบิ่งครกพี่น้อง ดูครกสิ นี่ของจากบ้านเฮานี่ ครกสากค่ากันจุลูจิลีอยู่นี่พี่น้อง นี่ของมาจากบ้านเฮาเลยนี่ พวกเจ้าว่าคือบ้านเฮาบ่ตลาดนัดนะ คือเลยแหละ นี่เสื้อผ้าโซนเสื้อผ้าอยู่ข้างนอก ฝนตกปานใดก็ยังมีคนอยู่เด้พี่น้อง โอ้ มีตำพร้อม มีตำพร้อม ตำหยังตำหนวด เห็นดอกไม้บ่พี่น้อง สวยสวยก็สีโบว่าขายดอกไม้ งามงาม <laughs> Magnifique อันนี้แนวกินพี่น้อง วันนี้มาหมองแนวกินเลยเดี๋ยวนี้โอ้หมองดอกไม้สวย สวยสวยสวยดอกไม้สวยจังเลยนะพยายามหลบบ่ให้เห็นหน้าคนพี่น้อง เพราะว่าคนเขาถ่ายอยู่หั่นนี่เห็นหน้าพี่ทหารได้ <laughs> ข่อยสิมาเอา จะมาเอาป้าป้าข่อยสิมาเอานั่นพี่น้อง
Parce que j'ai pris
ข่อยสิมาเอาไส้กรอก เห็นว่าหมูเขาก็ขายเป็นตัว นี่มาเอาหมู หมูเป็นตัวเลยนะคะ ห้อยตกต้นอยู่เป็นตัว ว่าเสียหนาคน แต่วิชดีคือคุชง
Ouais, il y a un cochon galeux là.
แวคุชงเดเวองเจีย
Mm.
ข่อยบอกว่ามีหมู อันนี้หมูหมูพี่น้อง
Trente? On prend ça alors.
ไว้ ไว้เอามาฟังเศร้า ไว้
On prend ça, ouais.
ไว้พี่น้ องหมูป่า หมูป่าหมูป่า <laughs> หมูป่าพี่น้องมันซื้อหมูป่ากันเนาะ เป็นโตเป็นโตเลยพี่น้องฝรั่งก็กินหมูป่า <laughs> มาเอาให้เบิ่งนี่ข่อยซื้อซื้อตอนนี้ อันนี้หมองขายอ่ะมาตลาดนั้นมาเอาหมูป่า ชื่อผัก อืม
Ouais, ça.
เอาไปผัดเนาะพี่น้องผัดเผ็ดหมูป่าเนาะ ข่อยสิเอาอันนี้ ข่อยสิเอาอันเจเซียเยฟังเจเซีย Un sac le เจเซีย papa.
Et puis un, un sac de gésier aussi.
Ouais.
J'ai pas entendu du, du tout.
Deux, deux paquets dix, c'est ça? Oui, je le prends, s'il vous plaît, oui. C'est sanglier. Sanglier. นะพี่น้อง Sanglier. เออหมูป่า
Tu veux autre chose? Tu,
Oui, c'est ça, ouais.
tu veux autre chose?
Ça ira tout, merci. C'est bon. นะพี่น้อง
Oui, je sais pas, ça doit passer, peut-être essayer, oui.
C'est bon, madame. C'est très bon. C'est très bon. Oui, c'est très bon. On fait sauter avec les légumes, tout ça. Avec? Et สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีบ่พี่น้องไปตลาดนัดมาแล้ว มาเบิงมาเบิง มาเบิงจิเปิดไปเซปักลาเฉลีย <laughs> มาเบิงได้ยังแน่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้กำลังสิพากันนั่นเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง เฮ็ดอัน จัดต้นคริสต์มาส ได้ยังพี่น้อง ได้สาระแหน่ ได้สาระแหน่ได้ซี่จีนสามกำหนึ่งยูโรพี่น้องอยู่ตลาดนัด พี่หานยางไกลไปไกลมาเดี๋ยวข่อยสิบอกสวัสดีสิฟังบ่ <laughs> นี่พี่น้องพี่น้องแนวใดงามบ่ งามบ่มูเจ้าเห็นบ่สวยไหมคะ ผักชีจีนสามกรัมนี้หนึ่งยูโรนะคะ ตลาดนัดค่อยเอามาสามกรัมคนหลายหลายพี่น้องแย่กันมานึ่งถึงหนึ่งคือมูเจ้าเห็นล่ะ เอามาอ่าง กุ๊กกูนะพ่อ สวัสดีนะพ่อสิกรรมไหมคะ กุ๊กกู บอกเจ้าไม่ได้มาหอแก้มเมียเฮ้ยพ่อใหญ่นี่ อัน ได้หมักส้มด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมีของดีสิออกมา ได้ขนมปัง ขนมปังอันนี้ขนมปังอ่ะแขกขาว แซ่บแซ่บพี่น้องขนมปังใหญ่ หอมน่าเจี๊ยะซิมเบิงบ่บ่ซิมหรอกนะ <laughs> ได้ขนมปัง ได้ของใหญ่พี่น้องไปได้ของใหญ่อีกแล้ว นี่ไงของใหญ่ทับทิมใหญ่ อดบ่ได้เห็นของใหญ่แล้วส่วนกิน <laughs> เอาว่าหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งสองยูโรพี่น้องของใหญ่ สองยูโร ทับทิมใหญ่ถ้าเบิ่งข้างในข่อยสีปาดให้มือเจ้าเบิ่งว่ามันจะ แซ่บบ่ ได้อันผักกันนี้พร้อมพี่น้องผักอ่ะอิหยังผักกาดน้ำเตะเขาเอิ้นไข่ทรงบ่หนาหนาวมันออกมานี่ อ่ากินกับก้อยแซ่บๆพี่น้องเป็นสีหื้นๆแน่ เขาเอิ้นผักไข่ทรงไข่ทรงมันคือผักกาดน้ำบ่มื้อเจ้าว่า ก็บ่รู้นำแล้วแม่ยายแปดว่าติ <laughs> อุ้ยได้ไส้ด้วยแหละเขาเป็นกระสือเขาเป็นได้ไส้ได้ไส้สิมาต้มสมพี่น้อง มาต้มยำไส้หมู บ่ตีให้เบิ่งดอกใส่ยานพวกเจ้าตื่น เออนี่พี่น้องข่อยได้อ่าเครื่องในไก่เครื่องในไก่ เพื่อละตีเฮาเสื่อนนี่เพื่อละตีถุงละห้ายูโรพี่น้องข่อยเอามาสองถุงสิบยูโร แล้วก็มาล้างดีๆไว้ถ้าผัดกะเพรา ไม่มีกะเพราแต่เราตั้งชื่อว่ากะเพราผัดกะเพรา เอามาสองถุงเออพวกนี้หมองวางตัวข่อยขึ้นหน่อยแต่พระเจ้าเห็นบ่เห็นแต่ข่อยบ่เห็นของ นี่ของที่จะนำเสนอพี่น้องข่อยได้หยัง ตั้งใจไปเอาเลย ที่เห็นแหละ ดูซิอะไรเอ่ย <laughs> อยู่บ่ฝ่าว่าบ่ฝ่า ดูซิอะไรเอ่ยพี่น้องข่อยข่อยได้หมูป่าขนเสียข่อยดีนะไม่สีชมพูแต่สีดำขนเสียคือกันเลย นี่แนวใดพี่น้องแนวใดแนวใดแนวใดตั้งใจไปเอาเลย นี่ หมูป่า ตอนตอนนี้สามสิบยูโรพี่น้องเบิ่งคักๆว่าของแท้ของแท้ต้องมีขน เขาไปข่อยเคยไปกินร้านอาหารผัดเผ็ดโอ้สามสิบสองยูโรสามสิบสองยูโรมีฮอดราคาติดเพอเวอร์อยู่พี่น้อง อ่า อยากอยากอ้าง <laughs> เมืองฝรั่งเศสก็มีหมูป่าพี่น้อง อ่าที่เฮาข่อยเคยไปสั่งนะผัดเผ็ดหมูป่าอยู่ร้านอาหารข่อยบ่เห็นขนข่อยบ่แน่ใจว่าสิเป็นหมูป่าแท้ๆบ่ ข่อยสิเอามาผัดเผ็ดแล้วคุณสาพี่หาแล้วเสียวมาอันใส่ไว้พี่น้องอันนี้มันเป็นขาหลังมันได้พี่น้องขาตุยขาตุยขาหลังพระเจ้าว่าบอกเมนูเลยเด้อพี่น้องว่าให้ข่อยเฮ็ดเมนูหยังสิแซ่บหมูป่าของแท้ต้องมีขนนะพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นของปลอมอยู่ร้านอาหารน่ะพวกเขาไปผัดน่ะมันสิเป็นหมูป่าบ่มันบ่เห็นเฮาบ่เห็นขนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอามารายงานเอาเอามาให้เบิ่งว่าได้หมูป่า ไม่ได้ข่อยก็สิมาสู่กับหมูป่าเด้อพี่น้อง ข่อยสิมาคั่ว ปาดขนออกสิฮึเอาโล้นขนเนาะ ข่อยมันเฮ็ดอยู่ดอก ข่อยบ่ บ่ค้านดอกข่อยมันเฮ็ดอยู่เพราะว่ามันเฮาสดๆสิมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเพียงแต่ว่ามันกินเอ่อกินกินดิบบ่ได้ เอาให้เบิ่งอีกก่อนนี่แหละแนวใดพี่น้องสิ่งที่ตั้งใจคือไปเอาหมูป่า <laughs> หมูป่าหมูป่า บอกเมนูมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เออบักสมนะบักสมคือกันเด้อพี่น้องเนี่ยบักสมเกี้ยง บักสมเกี้ยง มาจากสเปนนี่ นี่ มาจากสเปน เอาไม้เบิ่งสำนีล่ะหมูป่ามาอ่างเห็นหมูป่าบ่บ่เห็นเดี๋ยวเอากล่องเห็นแตะข่อย เห็นแตะข่อยคือมือแม่นบ่ <laughs> บ่เห็นหมูป่า <laughs> เดี๋ยวได้สิโยกให้เบิ่งหมูป่า นี่หมูป่าหมูป่า เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องมาสั่นๆมาสั่นๆเพราะอะไรเบิ่งว่าหมูป่าของแท้และแน่นอนแล้วจะทำเมนูให้ดูนะจ๊ะนี่ขาแท้ได้สดๆเลยนี่ มาเด้อมาเด้อไปสิกินหมูป่าน้ำกัน โอเคเด้อพี่น้อง ตามเดิมก็ให้อยู่ดีมีแฮง <laughs> ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วค่อยไปยาม <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บพี่น้องขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะมาสำนีกะ <laughs> กะมีแฮง <laughs> สองนาทีก็มีแฮง